สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปหัวข้อการเรียนนะครับของหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ในวิชาการออกแบบและเทคโนโลยีชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นะครับ เรื่องวัสดุอุปกรณ์ทางเทคโนโลยีนะครับสำหรับตัวชี้วัดนะครับในหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับ ก็คือใช้ความรู้และทักษะเกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์ เครื่องมือ กลไกไฟฟ้า และอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนางานได้อย่างถูกต้องเหมาะสมและปลอดภัยนะครับ ซึ่งในหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับ เราก็จะได้เรียนรู้กันเกี่ยวกับ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับ แล้วก็กลไกทางไฟฟ้า แล้วก็เรื่องของอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ที่จะมามีส่วนสำคัญในการพัฒนาเทคโนโลยีของเรานะครับ ซึ่ง หัวข้อในการเรียนรู้นะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นี้นะครับ ครูก็ได้แบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 หัวข้อด้วยกันนะครับ หัวข้อแรกนะครับจะเป็นเรื่องของ ความรู้เกี่ยวกับวัสดุนะครับ เราจะได้รู้กันว่าวัสดุแต่ละชนิดที่มาประกอบเป็นเทคโนโลยีเนี่ยนะครับ มีคุณสมบัติยังไงนะครับ แล้วก็ วัสดุเหล่านี้เนี่ยสามารถแบ่งออกได้เป็นกี่ประเภทนะครับ แล้วก็หัวข้อที่2นะครับเป็นเรื่องของเครื่องกลและเครื่องมือในการสร้างชิ้นงานนะครับ สำหรับ เครื่องกลนะครับ แล้วก็เครื่องมือเนี่ยคืออะไรนะครับแล้วมันมีส่วนยังไงในการสร้างสรรค์เทคโนโลยีเหล่านี้นะครับ เราจะได้เรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้นี้ ถัดไปนะครับ หัวข้อที่ 3 จะเป็นเรื่องของเสียง แล้วก็อุปกรณ์ที่ทำให้เกิดเสียงครับ จะมาศึกษาเกี่ยวกับธรรมชาติของเสียง ว่าเสียงเนี่ยเกิดขึ้นจากอะไรนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์ที่ทำให้เกิดเสียงเนี่ยโดยทั่วไปแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็หัวข้อสุดท้ายนะครับ จะเป็นเรื่องของไฟฟ้าและอุปกรณ์ที่ทำให้เกิดแสงนะครับ เราจะได้ศึกษากันเกี่ยวกับ วงจรอิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้นนะครับ วงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะครับว่า ความรู้เหล่านี้เนี่ยมันสามารถนำมาใช้ในการพัฒนาเทคโนโลยีได้อย่างไรนะครับสำหรับในคลิปถัดไปนะครับ จะเป็นหัวข้อแรกนะครับ ก็คือเรื่องของความรู้เกี่ยวกับวัสดุนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ